สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ จริงหรือไม่บุกถึงบ้าน หลุยส์ สก๊อตไม่ได้อยู่สองคน โป๊ะแตกซุกลูก บุกถึงบ้านมาดูกันเต็มๆจริงหรือไม่ หลุยส์ สก๊อตไม่ได้อยู่กันสองคน โป๊ะแตกซุกลูก ตีท้ายครัวบุกบ้านหลุยส์ สก๊อต เผยทีเซอร์รายการ มดดำคชาภาพร้อมด้วยทีมงาน โอภกีฬาอาร์ตพลังธรรม และดีเจโบธนกร บุกไปบ้านหลุยส์ สก๊อต มีแขกเซอร์ไพรส์อย่างพระเอกเกรทวรินทร์และป๊อกโคสวิทมาร่วมในรายการด้วยโผล่อยู่ในห้องฟิตเนสของบ้าน พิธีกรมีคำถามว่าบ้านนี้ไม่ได้อยู่สองคนซุกลูกจริงหรือเปล่า ไปติดตามคำตอบเต็มๆในรายการตีท้ายครัวจริงหรือไม่ หลุยส์ สก๊อตโป๊ะแตกซุกลูก อาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ เวลา 14:15 น.รู้กัน #ช่อง 3 กด 33 #ตีท้ายครัว #หลุยส์ สก๊อต ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ